สวัสดีครับพบกับผมเพชรพิจิตรนะฮะเดี๋ยวมาชมพระเครื่องกันนะพี่นะวันนี้นะวันนี้อาจจะมาช้าหน่อยนะฮะ ก็เดี๋ยว ไล่เรียงไปทีละองค์นะว่ามีอะไรกันบ้างนะสำหรับพระของใครที่ผมยังไม่ได้ส่งนะฮะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจัดการส่งให้นะครับผมนะวันนี้เป็นวันจันทร์นะ เดี๋ยวไล่เรียงไปทีละองค์นะครับว่ามีพระอะไรกันบ้างนะเดี๋ยวเริ่มจากองค์แรกเลยนะ อันนี้จะเป็นปิดตานะ อันนี้น่าจะเป็นสายใต้นะพี่นะน่าจะเป็นสายใต้เป็นปิดตา ไม้แกะนะฮะอันนี้เป็นไม้ ปิดหูปิดตานะปิดทวารนะ อันนี้น่าจะเป็นสำนักเขาอ้อนะพี่นะน่าจะเป็นวัดเขาอ้อ ไม้ก็เก่าๆนะเก่าๆ สนใจก็ทักเข้ามาได้นะฮะ จอบเล็กหลวงพ่อเงินนะจอบเล็กหลวงพ่อเงิน อันนี้เด้งๆเลยนะเด้งๆเลยลึกๆเลยนะ เด้งๆเลยลึกๆเลย อันนี้เนื้อแทบจะเป็นสำริดเลยนะฮะ สวยๆเลยนะ นี่ก็อีกองค์หนึ่งนะ นี่ห่วงเป็นธรรมชาติเลยนะ คีตกันธรรมชาติ สวยๆเลยวันนี้นะบอกเลยว่าสวยๆ ผมมีหัวโตมานะ3เหรียญนะวันนี้นะ จะได้ไม่ต้องมีคนมาถามราคานะหัวโตเนี่ยเอาเหรียญละ 6,000 เอาเหรียญละ 6,000 นะ แบ่งแล้วนะฮะเหรียญละ 6,000 นะ มีมา3เหรียญหมดแล้วหมดเลยนะฮะ จริงๆได้มา4แหละว่ามีพี่ท่านหนึ่ง ขอปิดไปเหรียญหนึ่งก็เลยแยกเอาไว้เหรียญหนึ่งนะ เห็นนะเหรียญที่1นะ เหรียญที่2นะ สวยทุกเหรียญนะหัวโตนี่ก็จะมีแค่ เนื้อทองแดงนี่นะฮะเนื้อทอง เหลืองเนื้อเงินอะไรเงี้ยไม่มีนะ เนี่ยตรงนี้เป็นจุดจ่ายตังค์นะ เขาก็สอนผมมาอีกทีหนึ่งนะเพราะว่าผมก็ ดูไม่ค่อยเป็นนะแต่ว่ามี3เหรียญนะ พระก็มาเป็นรอบๆมาเป็นทีๆนะ นี่นะ เหมือนใช้มาเล็กน้อยนะใช้มาเล็กน้อย พระนี่เป็นพระที่เซียนเขาเก็บไว้นะพี่นะ ลังแตก ลังแตกก็เลยได้มานะลังแตกก็เลยได้มา นี่อันนี้ ปู่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะ อันนี้ก็จะเป็น มเหสวนนะมเหสวน อันนี้เดิมๆเลยนะ พระใช้มานะพระใช้มา แต่ก็ยังถือว่า อยู่ในสภาพที่น่ารักนะอยู่ในสภาพน่ารัก อันนี้เป็นพระชินเงินแท้ๆเลยนะพี่นะเป็นเนื้อชินเงินแท้นะ ชินเงินเนี่ยก็มีส่วนผสมของตะกั่วอยู่แล้วนะพี่นะ บางคนอาจจะมองว่าเป็นตะกั่วแต่จริงไม่ใช่นะพระแบบนี้เป็นพระเนื้อชินเงินนะ ตะกั่วก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะ ขี้ตานะ โหดๆเลยนะแบบนี้นะ เนื้อหาโหดๆเลยแบบนี้ ตะกรุดหลวงพ่อเงินนะตะกรุดหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน ลายจระเข้ขบฟันนะจระเข้ขบฟันก็จะเป็นแบบ ฟันปลาสลับกันไปนะ สามกษัตริย์นะตะกั่ว ทองเหลืองทองแดงนะ ตะกั่วเปล่าๆก็มีนะตะกั่วเปล่าๆก็มี หัวตะกั่วเนี่ยเขาเรียกอั่วนะ เรียกอั่วนะ อย่างนี้เป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะฮะอย่างนี้เป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน อันนี้เป็นตะกรุดหลวงปู่เอี่ยม ดูนะมีจานหัวท้ายเลยนะเนี่ย อันนี้จานนะ ตะกรุดหลวงปู่เอี่ยม พุทโธนะพุทโธใหญ่ เนื้อดำนะฮะเนื้อดำลงทอง แม่ชีบุญเรือนนะ อันนี้เป็นเลี่ยมเงิน โทใหญ่แม่ชีบุญเรือนนะเนื้อดำลงทอง เสือเพชรกลับนะหลวงพ่อปานนะพี่นะเสือเพชรกลับหลวงพ่อปาน จานเจิญครบนะ เสือเพชรกลับนี่แกะยากนะ สวยๆเลย จานเจิญครบนะครับผมนะอันนี้ก็จะเป็น เสือ ประหลัดขิกนะ เดี๋ยวนะผมไม่ทราบเกจินะไม่ทราบเกจิแต่พุทธศิลป์อย่างนี้สวยงามมาก สวยงามจริงๆพี่ โอ้ย ได้หากันไม่ง่ายนะอย่างเงี้ย สวยอย่างนี้ถือว่าสวยเลยนะ ดูง่ายดี นี่ อันนี้ก็เป็นปากน้ำนะ ขอประทานอภัยนะพี่นะสำหรับคนที่ซื้อพระนะโอ้โห จององค์นั้นนะพอถึงเวลาจะเปลี่ยนมาเป็นองค์นี้เนี่ย ต่อไปผมขออนุญาตไม่ให้นะฮะไม่ให้เปลี่ยนแล้วนะเพราะว่า มันยุ่งยากพี่พระแท้ที่มันจะขายได้ในวันนั้นนะ ก็มาเปลี่ยน กลายเป็นพระติดมือไปเฉยเลยนะ วันไหนสุขภาพดีนะแข็งแรงดีเนี่ยก็จะได้มาเจอกันแบบนี้นะ เวลาก็อาจจะไม่ตรงเวลาตามที่เคยมานะ อันนี้เป็นปากน้ำนะ ปากน้ำ เคลือบแลกเกอร์นะแล้วก็อยู่ในเลี่ยมยกซุ้มอย่างสวยเลยนะ เลี่ยมเงินนะ อันนี้ก็เป็น ชินราชนะมีโค้ดนะ มีโค้ดนะชินราชอินโดจีน เป็นพิมพ์แต่ง นี่มีโค้ด สวยๆเลยนะ แต่งไม่เซาะซุ้มนะฮะไม่เซาะซุ้มนะ มันจะมีแต่งอีกแบบหนึ่งก็คือเซาะซุ้มข้างๆนะอันนี้ไม่เซาะซุ้มแล้วก็จะมีอีกอันนึงก็เป็น แบบ3ถอดเลยนะคือถอดได้นะถอดได้ เลี่ยมเงินพร้อมใช้นะเลี่ยมเงินพร้อมใช้ ขายจะใส่ไปวัดไปวานะทำบุญนะ ผมว่าสวยเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อกลวยนะ กระไหล่ทอง มาพร้อมสิงห์หลวงพ่อกลวย1ตัวนะ ปี21นะ ห่วงอยู่ในนี้นะ อันนี้พลาสติกนี่ถ้าอยากได้ใสๆต้องไปเลี่ยมใหม่นะพี่นะเพราะนี่มันเก่าแล้วนะ มันน่าจะแตกแล้วนะ แต่ยังไม่แตกออกจากกันเท่านั้นเองนะแต่เก่าแล้วนะ สนใจองค์ไหนก็ทักทายเข้ามานะถามราคากันเข้ามาได้ อันนี้เขี้ยวแกะนะหมอพร นี่เขี้ยวแกะหมอพรนะ เนี่ยอย่างนี้เขาเรียกเราเล่นกันที่ศิลปะเล่นกันที่พุทธศิลป์นะแบบนี้นะ การที่จะรังสรรค์ เขี้ยวสักอันหนึ่งให้เป็นพระแบบนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะพี่ จอบเล็กนะ สวยๆสภาพใช้มานะ อย่างเงี้ยสวยนะอย่างเงี้ยสวยอันนี้แพงสุดละ อันนี้เลี่ยมนาคนะฮะ หลวงพ่อวัดเขาตะเครานะ หลวงพ่อวัดเขาตะเครา อันนี้เลี่ยมนาคนะเลี่ยมนาคนะ อันนี้หน้าเป็นเงินนะฮะ ลงยาหน้าเงินนะลงยาหน้าเงิน คงจะเป็นเหรียญเงินด้วยนะคงจะเป็นเหรียญเงินด้วย นี่ปิดตานะลงทอง เลี่ยมเงินนะปิดตาลงทองเลี่ยมเงิน มียันด้วยนะ มียันด้วย สวยๆเลยนะสวยๆเลย เสือนะ หลวงพ่อปานนะเสือหลวงพ่อปาน นี่ อันนี้เป็น เสือหลวงพ่อปาน วัดบางเฮียนะพี่นะ ดูจานนะจานกอหญ้าแล้วก็ลือนะ ด้านล่างนะแล้วก็ เสือเนี่ยกรงเล็บเขาจะยื่นแล้วก็งุ้มลง ยื่นแล้วก็งุ้มลง ยื่นแล้วก็งุ้มลงนะฮะ เห็นไหม ศิลปะโบราณนะศิลปะโบราณ อ่ะสมเด็จนะ ตามรายการสุดท้ายแล้วอันนี้เป็น ผมดูดิฐานแซมนะฐานแซม เก่าๆเลยนะนี่เก่ามาก เก่าจัดเลย ดูเอาเลยนะพี่นะผมอย่างชอบเลยนะอันนี้นะ ธรรมชาติดีนะ โอ้โหเนี่ย โอ้โหองค์นี้เห็นแล้วรักเลยนะอันนี้นะ อันนี้เส้นได้นะ สวยทุกองค์เลยนะอันนี้นะนี่ บางขุนพรหมนี่นะต้องแบบนี้นะฮะ นี่ต้องสวยๆแบบนี้บางขุนพรหมนะฮะ อันนี้ก็บางขุนพรหมนะองค์สุดท้ายแล้วนะ นี่ฮะอย่างนี้เลยบางขุนพรหมนะฮะ เก่าๆเลยนะอันนี้นะ ชอบมากเลยนะนี่นะ อ่ะใครสนใจพระเครื่องนะติดต่อผมเพชรพิจิตรตามรายละเอียดด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะ สำหรับวันนี้ก็สุขภาพร่างกายก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะเริ่มดีขึ้นแล้วเหลือการให้ คีโม เข็มแรกของวันที่ 22 นี้นะ ก็อันนี้ก็ถ้าใครสนใจพระเครื่องก็ทักมาตามรายละเอียดด้านล่าง ที่ท่านเห็นได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้เพชรพิจิตรต้องขอกราบลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ